สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นสกุชชี่เค้กบอลนะคะ แล้วก็จะมีแบบสกุชชี่สตรอเบอรี่จัมโบ้นะคะ อันนี้นะจะเป็นปังแผ่นบีบด้วยค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดอยุธยานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นเค้กบอลนะคะ1ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นแบบแกะนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสกุชชี่พวงกุญแจค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ จะเป็นสกุชชี่ไซส์เล็กไป 3 ชิ้นนะคะ อย่างแรกจะเป็นลายสุนัขจิ้งจอกนะ อย่างต่อมานะคะจะมีเป็นลายนางเงือกนะคะ อีก 3 ชิ้น แล้วก็นี่นะคะจะมีเป็นป๊อปคอร์นค่ะ แล้วก็เป็นแบบเป็ดห่วงยางด้วยนะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแก้วกาแฟนะคะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นแบบแครกเกอร์นะ อย่างต่อมานะคะจะมีเป็น coffee bun ด้วยค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อันนี้นะจะเป็นสกุชชี่ไซส์เล็กนะคะ 2 ชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ จะเป็นกล่องสุ่มของเล่นนะคะ 1 กล่องค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นสกุชชี่ sweet cake นะคะ 1 แล้วก็นี่นะคะจะเป็นปลาหมึกบีบนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหอยบีบด้วยค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดชัยภูมินะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นแบบแครกเกอร์นะคะ อันนี้จะเป็นซาลาเปาแล้วก็จะมีเป็น coffee bun ด้วยค่ะ ก็ขอบคุณทั้ง 8 คนมากๆเลยนะคะ